ครับ พามาดูนะครับ เห็นแวบๆไกลๆนะฮะ เรือที่อยู่ในบ้านร้างนะครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนทางเข้าสวนสัตว์นะครับ นี่ถนนทางเข้าสวนสัตว์นะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นเรือที่อยู่ในบ้านร้างนะครับ นี่ฮะ ลองพาเข้ามาดูนะครับ เราไม่ไปทำอะไรนะครับ มาดูเฉยๆนะครับ ก็เดินเข้ามาก็จะเป็นโกดังนะครับ คล้ายๆโกดังนะครับ คล้ายๆโกดังร้างนะครับ เดินเข้ามานะครับ ก็จะมีเรือจอดอยู่หนึ่งลำนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นห้วยคุ้มนะครับ ห้วยคุ้มนะครับ วันนี้ก็จะมีเศษซากนะครับ ขยะมาเยอะแยะเลยนะครับ น่าจะปลิวหรือมาตอนที่น้ำท่วมอุบลตอนนั้นนะ ตรงนี้จะท่วมหมดเลยนะครับ ตอนที่น้ำท่วมอุบลตอนนี้นั้นนะครับ นี่ตรงนี้จะท่วมหมดเลยนะครับ นี่ก็จะมีเรือโบราณจอดอยู่นะครับ เห็นไหม นี่ครับ เป็นเรือโบราณนะครับ น่าจะเป็นเรือที่ใช้ได้อยู่นะครับ ของชาวบ้านนะครับ น่าจะมาจอดทิ้งเอาไว้ในบ้านนะครับ นี่นะครับ นะครับ ก็จะมีร่องรอยนะครับ น้ำนะฮะ ร่องรอยน้ำท่วมอยู่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ถนนตรงนั้นก็รถยังวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ร่องรอยน้ำท่วมเห็นไหมฮะ นู่นน้ำจะขึ้นไปถึงนู่นเลยนะครับ ประมาณ 2 เมตรนะฮะ รอยน้ำท่วมตอนท่วมอุบลตอนนั้นนะครับ ตรงนี้จะท่วมหมดเลยนะครับ จะท่วมหมดเลย ทางเข้าสวนสัตว์นี่ท่วมหมดเลยนะครับ ไม่เหลือเลย นี่ฮะ เป็นเรือชาวบ้านจอดไว้นะครับ น่าจะนะครับ ของชาวบ้านเขาจอดไว้นะครับ ก็ดูโบราณดีนะครับ น่าจะเก่า อายุน่าจะหลายสิบปีแล้ว นี่ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ ลงมาครับ ขับผ่านมาเจอนะครับ ก็เลยถ่ายให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรแปลกๆอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ นั่นก็จะเป็นทุ่งเลี้ยงวัวนะครับ นี่ครับ กลางวันไม่ค่อยเท่าไหร่ กลางคืนก็คงน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นทุ่งยาวใหญ่เลย ครับ พามาดูบรรยากาศนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ นี่ข้างๆนี้ก็จะเป็นห้วยคุ้มนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นที่ของราชการนะครับ ที่ของราชการ เพราะทางก่อนอยู่ทางเข้าสวนสัตว์นะฮะ แต่ก่อนนี้ตรงนี้เขาก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถของสวนสัตว์นะฮะ รถก็จะมาจอดเยอะแยะ เดี๋ยวนี้ข้างในสวนสัตว์เขาก็ให้เอารถเข้าไปได้แล้วนะครับ ก็เลยไม่มีใครมาจอดแล้วนะครับ แต่ตอนน้ำท่วมนี่เข้ามาไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ท่วมสูงมากนะครับ ท่วมสูงมากเลย พามาดูนะครับ วันนี้อากาศดีๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อยากดูขับผ่านเห็นเรือจอดอยู่ก็เลยลงมาดูนะครับ นะฮะ ลงมาดูนะครับ เราไม่ได้ทำอะไร มาดูเฉยๆแล้วเราก็จะไปแล้วนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ